สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PALMChannelV นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ เอ็ม วี พี เนาะ เอ็ม วี พี แปดแปด ครับผมมาอยู่กับสล็อตค่าย พี จี มาอยู่กับเกม อะไรราชาวานรในตำนานครับผมมาสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่อง PALMChannelV ทั้ง วี หนึ่ง และ วี สอง ด้วยเนาะมาถึงก็เอา auto สิบครั้งทุนแปดร้อยเอา จัดไป bet สิบบาทครับผมมาดูครับผม จะได้กินเกลือหรือว่าได้กินกับข้าวไหม <laughs> มา มา มาดูครับผม วันนี้จะได้กินข้าว ยำเกลือไหมเนาะเอ้า ยำเกลือยำซอสครับพี่น้อง <laughs> ไปครับ อืม ใจเย็นๆครับผมอย่าวู่วามครับผมอย่าวู่วามเอ้า บ่วู่บ่ได้แล้วครับมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้โอ้โหตัวสุดท้ายจังไดยังไดยังไงยังไงโอ้โห เรียบร้อย หมุนฟรีแปดครั้งมาเบิ่งครับผม สิได้กินกับข้าวดีๆบ่หรือจะได้กินข้าวยำซอสมา ขอเบิ่งแหน่ ไปครับรอบแรกเอาเว้าไปครับผมครั้งสอง จังใดจังใดมาอีกแม่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวโอ้เฮ้เนาะ มา เป็นได มานี่ตัวเดียว ตัวเดียว มาไหม โอ้โห ยังได้ลุ้นอยู่ครับผมมา มาล่วงมาแม่ล่วงมา ล่วงมาหน่อย โอ้โห อดไปครับผม อือหือ น่าเสียดาย โอ้ โอ้คูณสามเป็นหนึ่งทีสี่สิบห้าบาท อือหือ มาเนี่ยเออสามสิบสี่บาท โอ้โห บคมโบตัวเนื่องให้เลย อือหือ เอา มาอีกเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยมาเร็วเข้มเร็วครับผม ได้ไปหนึ่งร้อยสามบาทเอายังดีกว่าบ่ได้เลยเอา ไปต่อครับ อืม อี อี อีโอ้โหอีผมมา เออหั่นนะสองร้อยสี่สิบไดเป็นได อีกเนี่ยเออห้าสิบ โอ้ มามามา โอ้โหรางวัลก้อนโตไปหนึ่งทีครับผม เป็นไดเป็นได ของเท่ครับผมของเท่ ได้เท่าไหร่ครับผม ได้เท่าไหร่โอ้เท่าไหร่ <laughs> ยังครับเนี่ย สามศูนย์สามนะครับผมโอ้โห มา กำลังมาแบบนี้ก็ต้องไปต่อแล้วครับผม ไปต่ออย่างเดียวครับผมมา จัดไปเบ็ดสามสิบมาเบิงมาเบิง ยังไงยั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 ง เอามาบ่สิมาติ มามาโอ้โห เบ็ดสามสิบดินี่ ทำเหรียญทำหัว มา คีโอ้โหคิวมาก่อนสิบห้าบาทคี โอ้โหไอ้หน้าโลร้อยห้าสิบยังไงอืม ยี่สิบสี่ โอ้ สี่สิบห้าอือหือ เรียบร้อยสองร้อยสามสิบสี่บาท ไปต่อครับ ยังไงดอกนี้ยังไงสิบอืมสิบสองบาท ยังไงอือหือ จีไม่ไหลครับผม มาโอ้โหยัง ยัง ยังไม่มาอีกยังไม่มาอีก อืมสิบมาดอกนี้ยังไง คอมโบต่อเนื่องไหมไม่ไม่โตครับผมไป เอาว่างนี้แล้วครับผม อ๋อ มาอีกเนี่ย อือหือ ได้ไปสองร้อยยี่สิบเก้าบาทครับผมอือหือ เอายังมาอยู่ยังมาอยู่ แต่มาเบาเหลือเกินสี่บาทห้าสิบ อืมก็ จะประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องPALMChannelV หนึ่งและ วี สอง ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนแล้วครับผม